หนึ่งสองสามสี่ห้า หารองเท้าเจอแล้วนะครับก็เลยมาถ่ายภาพต่อนะครับ เด้อ เฮ้ นี่ว่าฝีมือตำแจวฝีมือเอก นี่นะครับเนี่ย น้ำพริกร้อยล้านล้านที่ร้อยนะครับเนี่ย จี้บักพริกระเบิดกันอยู่นี่เหรอเตี้ย ตาระเบิดใส่ตาบ่ละนี่ <laughs> นะครับนี่แม่ครัวฝีมือเอกของบ้านน้อยคำเม็กนะครับนี่วัดป่าคำเม็กนะครับนี่ แม่ครัวอีกกลุ่มหนึ่งกำลังเพิ่มพลังเสร็จนะครับนี่พูดไม่ได้นะครับ <laughs> นะครับหนุ่มโสดนะครับนี่ทิดจอยนะครับ ยังรับสมัครเนื้อคู่อยู่นะครับ เด้อนะครับใส่เกลือเยอะๆจะได้อร่อยนะครับนี่ <laughs> บอกแต่บนใส่เกลือหลายเตี้ยจะสิกินได้หรือบ่ได้เนาะ ซอยหยังล่ะนี่คุณยายเนี่ย ซอยหอม
หอมเฮ็ดแจ่ว
เฮ็ดแก้ว จักถ้วยเลยจังพ่อนี่แก้วนี่
โอ้ยแต่ละสอง
สองซ้ำจังพ่อ นะครับ พระครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีเน้นน้ำพริกเยอะนะครับนี่ แจวนะครับแจวพริกดิบนะครับนี่อร่อยที่สุดนะครับ ยังขาดฝนอยู่เด้อนะครับลมมาแล้วแต่ฝนยังไม่มานะครับ <laughs> กันฝนมาสิบ่อยู่เตรียม นาน นะครับโทรศัพท์เสียนะครับ <laughs> เด้อเมื่อเช้านี้นะครับโดน นะครับบริวารของหลวงพ่อเจ้าอาวาสขโมยรองเท้านะครับไปทั้งคู่เลยนะครับ เห็นแล้ว อันนี้ก็ไม่ชี้มันไปนำหามาได้ <laughs> อันสิออกมาถ่ายภาพอันโยมแม่ครัวนี่เอ้า ผู้ใดเอารองเท้าไปเนาะบาดนี้ <laughs> นะครับ โอ้ยนะครับสงสัยมันมันเขี้ยวนะครับ เด้อนะครับเขาจะเลือกขโมยรองเท้าคนหน้าตาดีที่สุดนะครับ เด้อไม่รู้ใครนะครับนี่ <laughs> เขาคางเจ้าของก็เป็นได้บานนี้เตี้ย แผนกหอมนะครับนี่ มาแต่ตีสองนู่นนะครับนี่ ประจำการอยู่ที่นี่ทุกวันนะครับนี่ ปลูกเองอยู่บ่นี่ ซื้อมานะครับ แผนกล้างถ้วยล้างจานนะครับแต่เช้านะครับ มาถ่ายเมื่อไหร่ก็เจอเมื่อนั้นนะครับแม่ครัวที่วัดน้อยคำเม็กนะครับ แม่ครัวบ้านน้อยคำเม็กวัดป่า คำเม็กนะครับนี่ <laughs> แล้วหรือว่าจีกพริก แล้วแล้วเตี้ย เหลือแต่หนึ่งเข่าบ่เนี่ย นะครับ เหลือแต่นึ่งข้าวนะครับ หุงข้าวเลยยังไม่พอยังแผนกนึ่งข้าวนะครับแผนกข้าวจีนี่เลิกกิจการไปแล้วนะครับพรุ่งนี้จะมาเปิดไหมนะครับนี่ กำลังมัดเนียงอยู่เลยนี่ เฮ้ หือหอมหอมที่ใส่กีมบ่เนี่ยนะครับตำแจ่วอันจะได้หอมนะครับ น้ำพริกเผานะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับบรรยากาศที่โรงครัว วัดป่าคำเม็กนะครับ ญาติโยมเตรียมภัตตาหารนะครับภัตตาหารเช้าเช้าเบาๆเสร็จไปแล้วนะครับ นะครับใส่เกลือเยอะๆจะได้อร่อยนะครับ <laughs> โอ้ย ยังมาลบปกปักอยู่นี่เหรอ นะครับ ต้องมีเสียงกระทะดังๆนะครับค่อยจะอร่อยนะครับ <laughs> นะครับอาหารจะอร่อยไม่อร่อยให้ดูนี่แม่ครัวนะครับแต่แม่ครัวอ้วนท้วนสมบูรณ์นี่แสดงว่าใช้ได้นะครับ แต่แม่ครัวผอมนี่อาหารเพื่อสุขภาพนะครับ <laughs> บอกบอกเนี่ยนี่มันสิแท่งกันนี่ที่
บ่แม่นอันนี้มันตูดไหมคะใจได้บอกแห้ง
อิหยัง
ตูดตีนยันไว้พุ่นนะ
อิหยังคกมัน
มันแล่นบ่แม่น
นะครับถ้าจะตำกับพื้นก็ปวดเอวนะครับต้องยก ตำหุงหรือตำยังเลยนี่
ตำป่นจ้า
ป้าตินะ
ป่นปลา
นะครับประชาสัมพันธ์ถึงหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับคกมันน้อยนะครับ แต่คกใหญ่กว่านี้จะดี โอ้ย นี่นะครับนี่ผู้พาถวายทานนะประจำการมันจะปีแต่นี่พาถวายทานนี่
ก็ว่า
ฮะ
ผู้ผู้ตัวช่วยมาไม่ไง
แต่กี้แต่กี้ผู้ใดรับหน้าที่พากล่าวคำถวายท่านถวายภัตตาหาร
พ่อใหญ่จันทร์
พระอาจารย์เสียแล้ว บ้านเจ้าของก็รับหน้าที่มาตลอดเลย
รับหน้าที่
จักจักปีเลยรับหน้าที่มานี่
รับหน้าที่ก็บ่หลายนี่ตัวช่วยมาหลายได้แม่อินแปลงมาผู้ขาก็บ่ได้ว่า
บ่
แม่อินแปลงมา
เอายกให้เพิ่นซะเพิ่นมามันมาแต่ไกล
จ้ะ
นี่นะครับ
มื้อนี้ผู้ขาจะไปน้ำหลานก็เลย
งานงานหยังมื้อนี้
อันหลานรับปริญญาแล้วเขายังอยาก
รับอยู่ไสรับอยู่ไส
ข้าม
ชื่อว่าจังไดหลาน
น้องยอกคือเล่น
น้องยอก
เกษราพ่อ
หลานสาว
หลานสาว
ได้ปริญญา ปริญญาตรีนี่บ่เพิ่นเรียนสาขาใด
เรื่องนั้น อย่างนิติศาสตร์
นิติศาสตร์นะครับหลานคุณแม่สุบินนี่นะครับได้รับปริญญานะครับ เด้อจากท้องไร่ท้องนาได้รับปริญญาแล้วนะครับนี่เป็นความภูมิใจของคุณยายเสละเมียเพิ่น
แม่เพิ่นอยู่ในบ้านนี่เนาะ แม่เพิ่นมาจากกรุงเทพแล้วเมื่อวานก่อน
แม่มากรุงเทพหมู่บ้านนี่เตี้ย โอ้แต่ดีใจนำเนาะ เรียนจนได้ปริญญาเนาะ อายุเพิ่นหลายแล้วบ่ยี่สิบ
ยี่สิบเท่าไหร่พ่อสอง
ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามหรือหลายกว่าหัน
พ่อสอใดเฮ้อหน่อยไอ้ยอกพ่อสอใด
นะครับกำลังมาซักไซประวัติหลานนะครับ
น้อย พ่อสอใดหน่อยไอ้ยอก
จำจำกันไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย เป็นความภูมิใจของคุณยายนะครับ
ยังของแม่ชี
คุณแม่สุบินอาจสตูนี่นะครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจนได้รับปริญญา วันนี้จะไปแสดงความดีใจกับหลานนะครับ อยู่ไสฮื้อไปรับอยู่หม่องใดนี่
สารคาม
อยู่สารคาม รับตอนบ่ายๆบ่หรือตอน
ตอนบ่าย
ตอนบ่ายนี่ติ
บ่รู้เฮ็ดกับข้าวซอยหมู่
มีผู้ถ่ายรูปให้เบิดแล้วนี่
นี่มือกล้องน้องอ้ายเพิ่นเด้
โอ้สาธุอนุโมทนานะครับ นี่เสียดายเนาะ บุญพิเศษเด้อนี่เด้อ